วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปพายเรือกันที่อ่างเก็บน้ำวังบอน อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก มีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามโอบล้อมด้วยป่าเขาเหมาะสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งดูจากการที่เราขับโลต้านะครับบรรยากาศรอบข้างทางเนี่ยก็มีแต่ป่าเขา ถ้าอยากรู้นะครับไปดูข้างบนกัน อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับเพิ่งเปิดมาให้นักท่องเที่ยวได้มาพายเรือนะครับหลังจากที่ปิดไปนาน อ่างเก็บน้ำจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ
Paint the skies with gold. The stories of the world unfold. From city streets to quiet shores. I crave to see, to feel much more.
เมื่อก่อนนะครับสำหรับที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่คนนิยมมากันมากนะครับ มาตั้งแคมป์และกางเต็นท์เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดให้กางนะครับ
The desire, the sunrise.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตอนนี้ก็มีหน้าที่แค่พายพายพายแล้วก็พายนะครับ จุดหมายของเราก็จะเป็นน้ำตกที่อยู่บริเวณข้างในนะครับ ก่อนที่จะไปน้ำตกเราก็จะเห็นวิวรอบข้างนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ด้านในนะครับยังไม่มีน้ำตกให้รับชมนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูฝนนะครับ อาจไปเจอแล้วมีแต่โขดหิน ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นน้ำตกคงต้องมาช่วงฤดูฝนครับ
Alone or with family by my side. The journey's where
และด้านหน้าของเราก็คือน้ำตกที่เราพูดถึงนะครับ ถ้ามาช่วงฤดูฝนเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆ
embrace. Every moment
จริงๆ เราก็อยากจะพาเพื่อนๆทัวร์อ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ว่าเรามาในช่วงที่เย็นแล้ว และด้วยที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แค่ไหนแค่นั้นครับ เพราะว่าเหนื่อยจริง ๆ การมาพายเรือนะครับ นอกจากจะได้ชมวิวสวยๆแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายและลดความเครียดนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่ช่วยให้ใกล้ชิดธรรมชาติยิ่งขึ้น ใครกำลังที่หาที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับ เราสองคนแนะนำเลย อ่างเก็บน้ำวังบอน